น้องน้อง น้องลูกเออนี่
เจ็บก่อนแหละเพิ่นเจ็บก่อนแหละ เจ็บก่อน
มองอย่างยังมองพี่อ่ะ
มาคนเดียวค่ะ เจ้า มาจากเชียงรายค่ะ จะมาเชียงใหม่
โอ้โห คนเจ็บหนักเหรอ เจ็บเยอะอยู่อ่ะ
จำไม่ได้อะค่ะน่าจะรับไหมแบบถูกเลยค่ะ เจ้า
น้องมันทำงานอยู่เป็นหมออยู่ที่
จยบวกเก่งนะครับคนขับเป็นหมอคุณหมอนะครับ โยแรงสร้างทาง บ้าน โป่งดินนะครับ เก๋งพลิกคว่ำ มีผู้รับบาดเจ็บสาหัสเป็นชายนะครับ ตอนนี้กู้ภัยอินทาได้นำส่งโรงพยาบาลดอยสะเก็ดเบื้องต้นนะครับ อาการสาหัสครับ คนขับรถเก๋งบอกกับร้อยเวรว่า น่าจะ หลับในนะครับตัวเองหลับในเพราะขับรถระยะทางไกลครับ